สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มา test งานก่อนจัดส่งนะครับ ตัวนี้เป็น DI box นะครับ เป็น Active DI นะครับ ที่ใช้ไฟ ดี ซี นะครับ จ่ายไฟ ดี ซี นะครับ ตัวนี้ลูกค้า custom เป็นสีเขียวมาทั้งหมดทั้งลวดลายแล้วก็ knob ด้วยนะครับ แล้วก็มี custom ตัว ปลั๊กที่เสียบนะครับตำแหน่งเนาะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่สวิตช์เปิดปิด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น DI box ที่ไม่มี Cabinet Simulator นะครับ เป็น DI เปล่าๆนะครับ ใช้ได้กับคีย์บอร์ด เบส กีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับ หรือจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าที่ผ่าน Cabinet Sim มาแล้วนะครับ ที่ต้องการ ลากสายสัญญาณไกลๆนะครับ หลายๆเมตรนะครับ ช่วยทำให้สัญญาณเสถียรนะครับ แล้วก็มีกำลังส่งสัญญาณเนี่ยได้ไกลนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟที่ เก้า โวลต์ถึง สิบแปด โวลต์ใช้ได้เลยนะครับหนึ่ง volume นะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิด volume ตัวนี้มันจะเป็น ศูนย์ ดี บี bypass ออกไปนะครับ แต่สัญญาณก็จะแรงกว่าเสียง clean ปกตินะครับ เวลาที่ bypass ออกไปนะ อ่ะหนึ่ง input นะครับ แล้วก็มีทั้งหมด สาม output นะครับ output เอ็กซ์ แอล อาร์ กับ output ที่เป็นอ่า out ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสัญญาณ DI ทั้งคู่นะครับ จะออกเป็น jack phone กับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ส่วน Through ตัวนี้เป็นอ่าเป็น bypass นะครับ ก็คือเข้ายังไงออกอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟก็ออกได้นะครับ ส่งไปให้หน้าตู้แอมเป็นมอนิเตอร์นะครับ ส่วน สอง ช่องนี้ก็เลือกใช้ช่องใดช่องหนึ่งนะครับ ส่งให้ช่าง sound นะครับ ส่งเสียบเข้าไปที่มิกเซอร์ได้เลยนะครับ เลือกใช้สายสัญญาณได้เลย เอาแบบไหนนะครับ อ่ะ ข้อแม้หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าสังเกต DI box หลายๆเจ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นของนอกของไทย หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่ทำสวิตช์เปิดปิดให้นะครับ เนื่องจากเวลาที่เราเปิดปิดสวิตช์เนี่ยจะมีเสียงกระชากนะครับ เสียงตุ๊บเนี่ยออกแอมค่อนข้างแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นข้อควรระวังที่ลูกค้าจะใช้นะครับ ถ้าจะใช้งานให้เปิดก่อนที่จะ ส่งสัญญาณ นะครับ หรือถ้าไม่ใช้ให้ปิดก่อนที่จะส่งสัญญาณ ไม่ควรเปิดปิดในระหว่างที่เราเสียบแอมแล้วหรือเปิดเสียงแล้วนะครับ ฟังนะฮะ อ่าจะมีเสียงอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมแจ้งลูกค้าไปละเบื้องต้นนะครับ จริงๆ เขาไม่ค่อยใส่กันหรอกนะครับ พวกอ่าสวิตช์เปิดปิดนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ DI เราก็แค่ in แล้วก็ออกช่อง bypass ไปเลย แค่นี้มันก็ไม่ผ่านสัญญาณแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดจะความสะดวกอยากใช้ก็ได้ครับผมสั่งทำได้ก็ใส่ให้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเช็คสัญญาณเสียงนะครับว่า อ่าใช้ได้ปกตินะครับ ก่อนจัดส่งด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเสียงบายพาสออกไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเรา เร่ง volume เสียงมันก็จะดังขึ้นอีกนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยให้ลูกค้าตั้งไว้ที่ ศูนย์ ดี บี ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ boost ขึ้นนะครับ สัญญาณก็มาค่อนข้างแรงเลยนะครับอ่ะ อันนี้เป็นบายพาสที่ไม่ผ่าน ดี ไอ นะครับ เปิด ดี ไอ นะครับ อ่าโอเคอันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผม test เป็น jack phone ให้นะครับ โอเค อ่าครับ Output นะครับตัวนี้เป็นสัญญาณ ดี ไอ นะครับ อ่านะครับเช่นเดียวกันนะครับเวลาเปิดปิดก็จะมีเสียงสวิตช์ออกแอมนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเช็คเป็นช่อง Thru นะครับช่อง Thru นี่ก็อย่างที่บอกนะครับคือ bypass ออกไปเลยนะครับก็ช่อง Thru เนี่ยสามารถใช้ร่วมกับช่อง out สองช่องนี้ได้นะครับเลือกใช้ช่องใดช่องหนึ่งแล้วก็เสียบ Thru ไว้ได้เลยนะครับ ช่อง Thru จะไม่มีผลกับเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับ เปิดปิดก็ ไม่มีเสียงสวิตช์ออกนะครับเปิด volume ก็ไม่มีเสียงดังขึ้นนะครับ เสียบไฟ ก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่ามันไม่ผ่านวงจรนะครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นงาน custom ทำสีติดลายนะครับเลือกอ่าสีลูกบิดอะไรได้หมดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็น ดี ไอ box อย่างเดียวนะครับใช้กับคีย์บอร์ดเบส กีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้า นะครับใช้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคยังไงใครสนใจนะครับก็ สอบถามพูดคุยทาง Tokky Effect ได้เลยนะครับยังไงวันนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม